นี่แหละค่ะลูกค้า VIP ของเรานะคะที่ให้การสนับสนุนนะคะ คุณไรอันแล้วก็ LUZERN CLINIC ค่ะ บอกได้เลยว่าถ้าไม่มี LUZERN CLINIC เราไม่ได้เจอคุณไรอันนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ ขอขอบพระคุณคุณสุชินค่ะ และถัดไปค่ะ คุณนิตยาค่ะ เรียนเชิญคุณแม่เลยค่ะ ไหวไหมคะเชิญค่ะ และขอขอบพระคุณนะคะ คุณนิตยานะคะลูกค้า VIP ของเราอีกหนึ่งท่านที่ให้การสนับสนุนนะคะ คุณไรอันและ LUZERN CLINIC เช่นเดียวกันนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอขอบคุณคุณแม่ด้วยค่ะ คุณแม่ด้านนู้นเลยค่ะ เชิญค่ะ มีอะไรอยากจะฝากต่อส่งต่อแฟนๆอีกไหมคะ ได้เลยค่ะช่วงสุดท้ายแล้ว
ครับก็ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับให้กำลังใจกันในวันนี้นะครับขอให้ทุกท่านเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับพบกันใหม่ครับวันนี้และหนุ่มลาแล้วนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอเสียงปรบมือให้กับคุณไรอันด้วยค่ะและลำดับถัดไปนะคะ
ขอบคุณหนังด้วย
เดี๋ยวเรียนเชิญคุณไรอันที่บริเวณ photo backdrop นะคะ
ตรงนู้นเนาะโอเค
ตรงนู้นใช่ค่ะ เดี๋ยวให้ทีมงาน escort เชิญคุณไรอันนะคะ